ใครที่มองหาทาวน์โฮมแถวบึงกุ่มนะครับ ตามกันมาที่โครงการ ECO SPACE สอง เป็นทาวน์โฮมทำเลดีอยู่ติดถนนประเสริฐมนูกิจ แปดเก้าแปดทับสามสี่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สาม ชั้น เป็นโครงการขนาดกลาง สามารถเปิดเป็นบริษัทห้างร้านและพักอาศัยได้ หรือจะทำเป็นสตูดิโอก็ย่อมได้ จอดรถในบ้านได้ถึงสองคัน เข้ามาดูภายในกันนะครับ ชั้นหนึ่งก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง เหมาะทำสำนักงานออฟฟิศ หรือทำเป็นส่วนของการรับลูกค้า พื้นปูด้วยแกรนิโต มีห้องน้ำในตัวในชั้นหนึ่ง และพื้นที่ด้านหลังเป็นบริเวณของห้องครัว ชั้นสองก็ยังมีพื้นที่เพิ่มเติมสำหรับออฟฟิศที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยจำนวนมาก สามารถทำเป็นห้องไลฟ์สดขายของได้ และมีห้องน้ำไว้ด้วย เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน พื้นปูด้วยลามิเนต ส่วนบริเวณชั้นสามก็ยังพื้นที่สำหรับใช้สำหรับพักอาศัยได้อีกสองห้องนอน กับอีกหนึ่งห้องน้ำ อากาศปลอดโปร่งเลยทำเลเป็นที่นิยมบนถนนประเสริฐมนูกิจซอย สี่สิบแปด ตรงข้ามร้านอาหารช็อกโกแลตวิวใกล้แยกนวมินทร์อนาคตแนวรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ไปถนนเลียบทางด่วนเพียง สิบ นาทีเท่านั้น ฟรีดอกเบี้ยนานถึง สิบสอง เดือน นึกถึงบ้าน นึกถึงเรา